สวัสดียามค่ำคืนนะครับทุกคนในคลิปนี้นะเราก็จะพามากินชาบูครับซึ่งบอกเลยว่าราคานี่คุ้มค่ามากและจุดเด่นของร้านนี้ที่ผมมานะครับน้ำซุปเนี่ยมีให้เลือกหลายซุปกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยน่าสนใจนะเขามีความสร้างสรรค์ในการจัดเมนูต่างๆโอ้โหดูน่ากินมากวันนี้ผมอยู่ที่ร้านนี้ครับ โลโก้เขาตัวใหญ่อยู่นะชาบูบอมนะครับร้านนี้ก็มีอยู่แปดสาขาในปัจจุบันนะถ้าคุณผู้ชมจะตามไปทานก็สามารถไปได้เหมือนกันเนี่ยผมอ่านตามเพจเขาเป๊ะๆเลยสาขาที่ผมอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสาขาตลาดชัยอาทิตย์นะฮะเนี่ยเห็นป้ายปะ เห็นป้าย นี่ตัวนี้คือตลาดชัยอาทิตย์ มันเป็นตลาดนัดอยู่ข้างหลังนะฮะสาขาตลาดชัยอาทิตย์หรือจรัญสนิทวงศ์ก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมจะมาสาขานี้นะครับวิธีเดินทางก็คือมาออกที่ เอ็ม อาร์ ที บางขุนนนท์ เอ็ม อาร์ ที บางขุนนนท์นะฮะแต่ว่าลงสถานีมาเนี่ยมันจะเดินเข้ามาไกลหน่อยกิโลเมตรหนึ่งนะฮะดังนั้นถ้าไม่สะดวกเนี่ยก็ให้เรียกวินมอไซค์นะเข้ามาตรงถนนเลียบทางรถไฟตลิ่งชันเรียกวินมอไซค์มาจะสะดวกกว่าเพราะว่าช่วงนี้มันทำทางใหม่ด้วย มันเป็นเออทางรถไฟฟ้าสายสีส้มสาขานี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะที่ผมมานะครับนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาได้แต่ว่าต้องต่อรถนิดนึงสาขาอื่นก็จะมีพระรามห้าหทัยราษฎร์ศาลายารัตนาธิเบศรนะฮะสาขาประเวศเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดและรามคำแหงบอกเลยว่าแต่ละสาขานี่ไม่ได้ใกล้โซนที่ผมอยู่เลยนะ <laughs> คือถ้าเทียบจากรัชดาเนี่ยมันไกลอยู่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปเลยไหมนี่ขนาดว่าเรามาตอนทุ่มกว่าๆแล้วปะ คนเต็มร้านเลยนะ แต่ว่าร้านเขารู้สึกว่าจะโต๊ะเยอะพอสมควร นี่ นี่ให้ดูกัน เก้าน้ำซุปชาบูบอมมันวะ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรให้ทานบ้าง นี่ เราเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อยากว่าเอาสองที่พีพีไม่ขายต่อ
โอ้ร้านโคตรใหญ่อะ
ถ้าลูกค้าได้ตัวเล็กลูกค้าลงได้เลย อันนี้ผักแช่ ทีพีผักแช่
เราก็ให้เป็นบัตรคิวอะไรมาปะ
อ่ารอแป๊บนึงรอโต๊ะก่อนเราต้องทำโต๊ะใหญ่
โต๊ะยี่ห้า เราเช็ดโต๊ะเฉยๆค่ะ
อ๋อรอเช็ดโต๊ะ
เกมพาลูกค้าไปโต๊ะสิบเอ็ด
เราสามารถนั่งได้กี่นาทีครับ
เอ่อชั่วโมงครึ่งค่ะ
ชั่วโมงครึ่งโอเค ครับผม
ทานเนื้อไหมคะ
ทานทานทาน
จะรับโปรนะเองกันได้ไหมคะเพิ่มสิบเก้าบาท
เอาไหม
เอาดิ
เอาเอา
เอาด้วยเอาด้วย
เอาน้ำซุปอะไรดีคะหนึ่งหม้อได้สองน้ำซุปค่ะแล้วก็จะมีน้ำซุปใหม่เป็นน้ำซุปผักกาดดองค่ะ
สองซุปต่อหม้อใช่ไหม
ใช่
โอ้เยิ่มกันเนาะ
อืม
ต้มยำมันเผ็ดขนาดนั้นไหม
มันจะออกเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ
ไม่ชอบเปรี้ยว
งั้นเดี๋ยวพี่กินเองเอาซุปไก่กับต้มยำก็ได้
ได้ครับ
ซุปไก่กับต้มยำ
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาชิ้นจานให้นะ
ครับ
ไปครบเซตเลย อย่างนี้ ว่าสั่งอนามัยได้ดีมาก
ก็คือไม่มีฝุ่นแน่นอน
ใช่
<laughs> ไปเครื่องดื่มดูอะไรมีอะไรบ้างเวลาอาจจะไม่เยอะ อ่านี่มีเอส sugar free ด้วยเออ เอสไม่มีน้ำตาล
ใช่
เอาสิจ๊ะ ดีฮะสดชื่น มัทฉะเก๊กฮวยชามะนาว องุ่นเคียวโฮสมูทตี้นะลิ้นจี่กับส้ม ไอศครีมจากแมกโนเลีย
มีของแมกโนเลียด้วย
เอ้ยหลายรสว่ะ
ใช่เยอะเลย
ถ้าเป็นที่อื่นนี่อาจจะมีประมาณสี่รส
ไม่เด็ดหมดแล้วเนี่ย
สามทุ่มสามนาที
อือฮึ
น้องสแกนเลยเดี๋ยวพี่เป็นคนสั่งไปดูอะไรไปดูขนมปะ
อืมดูของกินเล่น
ของว่างสาขาตลาดชัยอาทิตย์ยินดีต้อนรับ
อืม
รอสักครู่ เอามาแล้ว
รอแป๊บนึงพอดีเด็ก
เนี่ยเนื้อแองกัส
อือฮึ
ดูด้วยกันนะครับผมดูด้วยกันนะฮะ
อืม
ribeye ribeye เพิ่มแสงหน่อย ribeye พี่เอาสองเลย
อืม
striploin หนึ่ง
อืม
เบคอนลมควันหนึ่ง สันคอหมูสไลด์หนึ่ง
อืม
สันนอกหนึ่ง สามชั้นสไลด์สอง สะโพกสไลด์เนื้อน่องลายเนื้อใบพาย อันนี้จะเป็น พวกทะเลกับไก่
อืม
ก็แล้วแต่นะชอบก็สั่งเอาข้าวอบไหม
ฮะเอาเอาเอา
เส้นอุด้งไหม
ฮะเอา
หมึกเอาแบบไหน
เอาแบบ อันนี้กันหั่นแบบหั่น
หั่น
อืม
มียก
เอา
หมูสับทรงเครื่องหมูสับไม้ไผ่พี่พี่เอา
อืมโอเค
กดไปเยอะมากอันนี้เป็นพวกตระกูลผัก
อืม
ไม่ต้องกินเยอะหรอกผักอะ
แต่บอกเดียวกลิ่นต้มยำหึงมาก
อู้พี่ชอบอันนี้ว่ะฟองเต้าหู้ม้วน
โอเค
กินมาล่าได้หยิบตลอดลูกชิ้นตัวปลาเอาไหม เอ็ม เค Salmon
อืม
ลูกชิ้นปูฮอกไกโด
ฮะอืมลองสักหนึ่งก่อน
หมูพันสาหร่าย แบบ เอ็ม เค
อืม
เอาไหม
อืม
ดูนะเราเขียนมาทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดรายการ
อืม
พี่ได้กดเยอะนะก็ส่วนใหญ่ก็หนึ่งอันไหนชอบมากพี่ก็กดสอง
อืมฮึ
อันไหนแค่อยากลองพี่ก็กดหนึ่ง
อ่าแล้วนี่คือน้ำจิ้มสุกี้เขามีให้เลยโต๊ะแล้ว
เออ
แล้วก็มีน้ำจิ้มอื่นด้วยอยู่บนบนบาร์
ก็ดีเออเดี๋ยวค่อยบีบใส่ คนไม่กินเผ็ดก็กินนี่นะ
อืม
กินยังไงให้ครบเนี่ยมีตั้งเก้าซุปต้องมาหลายรอบเลย
ถ้าคนไม่กินเผ็ดถือว่าก็ยังดีไม่เผ็ดมากโอเคเดี๋ยวไปงั้นเราไปดูของอย่างอื่นกัน
ไป
อันนี้คือน้ำจิ้มแบบหมาล่าด้วยครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่เลยมีสูตรแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ด
คือ คือที่โต๊ะเนี่ยเป็นน้ำจิ้มสุกี้
ที่สูตรใครต้องการแบบกินหมาล่าก็มีเขาก็มีให้
ก็ต้องจัดแล้วแหละฮะมาพี่ขอลุยเลยดีกว่านี่แต่น้ำจิ้มสุกี้เขาก็มีนะ
อืม
ซีฟู้ดก็มีพอนสึก็มี
เนี่ยสุกี้เขามีเนี่ย
อันนี้มาล่ามาฮะเราชอบน้ำจิ้มจีนนะอร่อย น้ำจิ้มงาที่นี่เขาเป็นสูตรสูตรเนืด เดี๋ยวพี่ชิมก่อนมาเค็มปอไม่แน่ใจ พอได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องใส่ต้องใส่
อ๋อ
เพิ่มความเผ็ด
เออ
อือหือ ใส่ถั่วด้วย ผสมมั่วแล้วตอนนี้
ตัวผมขาดหวานไม่ได้
เออพี่ก็ต้องใส่เหมือนกัน
โอเคมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เอาแค่มีรสหวานก็พอครับผม
อ๋อ
พริกใส่ไหมไม่ต้องต้นหอมไหม
อืม
อ่าเดี๋ยวโรยเดี๋ยวโรย
โอเค
อืม อันนี้อะไรวะ
อันนี้คือไม่แน่ใจ
มันโชยุเลย ลองดูก่อนครับว่ารอดหรือไม่รอดนี่ใครจะทานก็ทานนะครับ ติ่มซำ ไหนน้องเปิดจีบมวยพี่ดูดิ
โอเคชิมโอ้
อ้าวลูกใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย ไม่ธรรมดา
ใหญ่มาก
ถัดมาเป็นของทอดครับโอ้ปอเปี๊ยะเนื้อวัวเลย
เปิดให้พี่ดิ อ่า
เชฟอ่ะ
เอาอันนี้สองอัน
ชิบ เอาไปเอาไปสี่เลยเดี๋ยวกินด้วยกัน
เอาเกี๊ยวมาด้วย
โอเคเกี๊ยว
เกี๊ยวเกี๊ยวสี่เหมือนกัน
โอ้เกี๊ยวมีไส้น่าจะมีไส้ด้วย
อันนั้นเอาเอามาสักสองอันพอ
นักเก็ตครับ อืม โอเค
แอร์เย็นๆนะ ว้าว มาแล้วครับผม ขอบคุณครับ นี่แหละเขาเรียกว่าความอลังการของเขา
อลังการเอาโหยับไว้เลย
ขอจัดระเบียบก่อนแล้วกันอือหือ
อ่ะ
เนี่ยแหละเวลาสั่งเยอะๆมันจะมาเป็นถาดยาวอย่างเงี้ยแหละ
อืม อันนี้น้ำจิ้มสุกี้เหมือนกัน
ตอนนี้เราก็ให้เพื่อนเอาของลงไปให้หมดเลยนะ
อืมเพราะมันเยอะมาก
ห้าสิบกว่าถาดมันจะมีเนื้อบางส่วนที่มันเรียงเป็นถาดใหญ่
ใช่
เนี่ยเรียงเป็นถาดใหญ่เดี๋ยวค่อยโชว์เดี๋ยวค่อยโชว์เพราะนี่คือไฮไลท์
อืม ใช่
น้ำจิ้มของทางร้านนะครับขออนุญาต
อืม
เอามาลองนิดนึง นี่น้ำจิ้มสุกี้
อือฮึ
อืมดีครับเปรี้ยวๆแต่เนี่ยแหละวัดใจ
อืม
น้ำจิ้มจีนของเราใส่มาล่าไปเยอะอยู่เกือบลืมใส่น้ำตาลนะฮะ
อืม
เดี๋ยวจะพลาดเดี๋ยวจะพลาด เฮ้ยดีมันมีน้ำมันด้วย เผ็ดเผ็ดมีน้ำมัน นี่เอาผักลงฮะ
ลง
น้ำไม่เผ็ดแล้วกัน
โอเคโอเคเขาลงนี่กัน แล้วเต้าหู้อันไหนพี่
เอาลงน้ำไม่เผ็ดฮะ
โอเค
ใครสั่งฟักทองวะ มาจากไหน
อืม อันนี้พี่สั่งมาเนี่ยหรือ
ครับ
โอเค
นี่อันนี้อันนี้ทานได้เลยสำเร็จรูป ฟองเต้าหู้ทอดเดี๋ยวสาธิตก่อนนะว่าอร่อยเปล่า สอบผ่านฮะสอบผ่าน
โอเค
กรอบ
อันนี้คือน้ำจิ้มอะไรไม่รู้นะเขาบอกว่าไม่เผ็ดก็ไม่เผ็ดจริงๆอืมน้ำจิ้มของเขาเอง
น้ำจิ้มชาบูบอม เขาบอกอย่างนั้น
คิดว่าใช้ได้
โอ้โห ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยฮะเอามาลองกันดิเนื้อแน่นอนอันนี้
ขออนุญาตนะครับอันนี้คือมีหยกนะฮะ
ครับผม
เชื่อ
ทำอะไรฮะ
ต้องใส่น้ำมะ ไม่งั้นมันแห้งครับมันไม่ติด ต้องใส่น้ำนิดนึงเพื่อความขลุกขลิก
เป็นไฟใช้ได้ครับผม
อืมอืม
เราไม่ได้บีบซอสมันเนาะ
ไม่ได้ซอสมีอยู่ส่วนนี้คือปอเปี๊ยะ
จะไม่จำเป็น
อืมอันนี้คือปอเปี๊ยะเขาว่า อย่างนี้เขาเขียนนะเป็นปอเปี๊ยะเนื้อวัวด้วย
ใส่เนื้อแป้งกรอบมาก
อืม ข้าวเหนียว
เรียกพนักงานเติมซุปดิ
เติมน้ำซุปต้มยำครับผม
สั่งข้าวอบไปสองถ้วย
จากข้าวอบไปสองถ้วยยังไม่ได้ครับผม
เป็นพนักงานชาวต่างชาติแน่นอนวันนี้
อืม
แล้วทำไมควันต้องมาทางพี่ด้วยเนี่ย
ลมมันไปทางนู้นพี่ลมเพราะลมแอร์
แต่ควันไม่โดนหน้าคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะโดนหน้าเราแทน
อืม
มาเลยเต็มที่
ครับผม
โอเค
ถัดมาอันนี้คือหมึกหั่นฮะ แล้วก็น้ำจิ้มซุกี้ของเขา
หนวดหมึกใหญ่เป็นไง
อืม
เน
ค่รับผม
โอเค
ครับผม
ครับผม
อืม
เออเนื้อจริง
อืมค่ะ
ไส้เนื้อเฉย มันคือข้าวผัดหรือเปล่า
ข้าวผัดกระเทียมดีๆนั่นแหละครับ
โอ้ หอมนุ่ม
อืม
ข้าวไม่แฉะด้วย
อืม
ลูกชิ้นแซลมอนชาบูบอม
อืม
คล้ายๆคล้ายๆ
ส่วนของผมอันนี้นี่ฮะ สาหร่ายฮะ
อื ม
อืม
นี่ก็ร้านเดียวกันเลย
ใช่
คล้ายๆเฮ้ยอร่อยชอบ แล้วก็ซุปต้มยำนี่เขาจะออกเปรี้ยวนะ
ใช่ไม่เผ็ดมาก
เผ็ดนิดๆเผ็ดนิดๆ
แต่อันนี้เนื้อนะฮะ จิ้มกับน้ำจิ้มนี้ครับผมปรุงมา
เออสาลายอร่อยดี เดี๋ยวชิม ลูกชิ้นอะไรลูกชิ้นกุ้ง อันนี้จะเป็นหมูนุ่มนะครับ ก็อยู่ที่ว่ามันจะหมักอะไรนะฮะหมักพริกไทยดำหมักงา เดี๋ยวชิมดูกันมันคืออะไร โอ้หอมหอม พริกไทยดำ เผ็ดนิดๆกัดโดนพริกไทยด้วย เดี๋ยวมาดูลูกชิ้นนะครับ เด้งๆตอนนี้ก็คือหม้อเดือดมาก อืม ข้าวก็อร่อย
<coughs> ชุบมาแล้ว เอานี่มาแทนครับ
กินไหวแล้วฮะ
ต้องจีบฮะ
มันมันชิ้นใหญ่นะ
ไม่เป็นไรฮะลองชิมฮะ
เอาไม่ต้องหู้
เอาเอา อันนี้คือขนมจีบนะฮะ
อืม
รสชาติก็ใช้ได้ เอาระวังไม่เห็นนิดนึงนะไปอยู่ช่องนี้ จิ้มไป
น้ำจิ้มดี
ไม่เปรี้ยวมากกำลังดี
แล้ว ตัวขนมจีบเป็นไง
แน่นดีถ้าเน้นปริมาณถือว่าอันนี้ถือว่าใช้ได้
กลางๆ
กลางๆถ้าเน้นขนาดถือว่าอันนี้ใช้ได้อยู่ทีเดียว
เอ้แต่หมูนุ่มนุ่มมากเลย โคตรนุ่ม อือหือ มันมีทั้งสูตรงาสูตรพริกไทยดำด้วย
ครับ
หมึกกรอบ
อืมทิชชู่
แต่พี่เอาสาหร่ายลงด้วย ดาดไปฮะ
อือหือ
อะไรนะ ใช่ชีสแล้วไข่เค็มนะลืม โอ้แต่โคตรชอบเลย เดี๋ยวเราจะกินให้หมดหม้อได้ก่อน
อืม
เดี๋ยวเราค่อยเอาเนื้อถาดใหญ่ลง
อ่า
รอแป๊บรอแป๊บนี่แหละเวลาคนเขามารีวิวกันต้องมีถ่ายรูปถือถาดยาวโชว์ <laughs> เออน้องรีวิวอันนั้นหน่อยฮะ
อ่าอืม
หมูเด้งหมูเด้งอ่ะ
อืม
สองแบบ
อืม
อันนี้แบบแบบธรรมดา
ใช่ ให้อันหนึ่ง
และแบบแบบทรงเครื่อง
คือ เรื่องอือหือ
เอาอันนี้ลงนี่
แล้วนี่
อันนี้ลงนี่เออ
โอเค
จะได้สลับกันโอ้นายนายขูดลงเลยทีเดียว
โอ้โหอันนี้อันนี้ชุดใหญ่ของแท้โอ้โห
อ่า น้องดูพี่พี่ทำให้ดู
อืมอืม
นี่ดูนะ
นะอืม
ลงเลย จุ่มน้ำไปเลย จะกินก็หยิบได้เลยนะอันเนี้ย
ได้
ใจเย็นนะไม่ต้องวู่วามเดี๋ยวอิ่มตอนท้าย
อืม
อืม มาดูของทอดชิ้นนี้
อืมเดี๋ยว น่าจะไส้ด้วยนะเนี่ย
อืมไส้หมู
โอ้
ขอบคุณครับ ห้ามใจตัวเองไว้ก่อนห้ามใจตัวเอง อดไว้อดทนไว้ เขาบอกว่าหอยร้านเนี้ยเป็นหอยแมงภู่ชิลี เนี่ยฮะหอยฮะหอยหอย ต้มนานๆระวังแฟบต้องรีบกินนิดนึง ไหนมาชิมหอยสิ โอ้ อร่อยฮะ นี่ มีเนื้อไก่ด้วย เป็นไก่นุ่มด้วย ปลาหมึกชิ้นโต เดี๋ยวขอชิม หมูเด้งเมื่อกี้นี้เที่ยวลง นี่แล้วก็มีเกี๊ยวปลาด้วยหมูเด้งทรงเครื่อง
ออกมาแล้วน้ำจิ้ม อ่ะ อันนี้น้ำจิ้มปอเปี๊ยะกับเกี๊ยว
จิ้มไก่
อืม นี่ฮะ ชื่อ
เครื่องต้มยำเขาเข้มข้นมากมันจมในก้นหม้อด้วย
บอก
ลองเขี่ยขึ้นมาดูดิ
นะ
พวกเครื่องเทศอะ เดี๋ยวดูดู
อือหือ
<laughs> น้องดูพริกดิ
เออฮะ
หมูเด้งธรรมดา
อืม ชื่อ
เฮ้ยอร่อย
อืม หมูเด้งสองเครื่องนะฮะ
นี่ผมผมต้องกินสาหร่ายที่เด็ด
อืมของตัวเองนี่ฮะ
อร่อย ชอบเลยนุ่มๆนุ่มๆ
อืม
เราเหลือเวลาเกือบชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวขอตั้งใจกินก่อนแป๊บหนึ่ง
อืม
ไหนๆมาดูเลย
ชิม
<laughs>
ยาวเหยียดเหยียดบรรจงนะ
เอาเลยคีบเลย
โอเคมา
เมื่อยอ่ะผมเป็นคนยกก็ได้
โอเคมาพี่ยกน้ำหัวลง
เอาน้ำไหน
น้ำใสแล้วกัน
น้ำใสก็ลงให้หมดเลยเอาเนี่ยเอาชนิดชนิดเดียวกันลงให้หมดเลย
เนี่ย
โอ้ลายสวยนะฮะลายสวยมาก
โอ้โห
ขูดขูดขูดเลย
เยอะอือหือมีซอสด้วยมีซอสด้วยเออ
นะ ตอนนี้เราเหลือประมาณสี่สิบนาทีแล้วลงไปเลยลงไปเลย
เชียบส่วนนี้
ไออันนี้จำได้เบคอน
เบคอนอือหือจุ๋ม
น้องลองเขียนเนื้อแองกัสมาอีกสักสองเด
ได้ได้ได้
จะได้รู้มันคืออะไรที่เป็นโปรสิบเก้าบาทแต่จะมีแบ่งไปใส่ต้มยำด้วยไหมฮะ
ได้ได้ได้ อ่าไม่ต้องใส่น้ำใสอ่ะดีสุดแล้ว
น้ำใส่อย่างเดียวอ๋อไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่ฮะ
อืม
อะไรครับเนี่ยนี่กินชาบูอยู่แล้วครับเนี่ย
อ่าโอ้โห
เอ อ
โอ้โหอือหืออือหือ
อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าสันนอกนะฮะ
ใช่
สีจะขาวๆหน่อย
เอาขานิดนึง ผมตอนนี้จะหมดแล้ว เชียบเชียบอันนี้คือเมนูพิเศษที่ยังไม่ได้เพิ่มมา
ชีส
คือชีสนั่นเองฮะ
เพิ่มเงินเพิ่มยี่สิบเก้า
อ๋อ
เจ้าอะไรอีกเหรอพอแล้ว
ก็ดูฮะ
อ๋อแอร์ร้านนี้เขาเย็นดีนะฮะ
ใช่ก็ดูเนี่ย
ท่อมันใหญ่มากเลย
โน่นพี่เครื่องสามสี่เครื่องเนี่ยนะ
คือซุปต้มยำเนี่ยไม่เผ็ดนะแต่ว่าเปรี้ยว
ใช่มันเปรี้ยว
เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็น
โอ้โห
ใจเย็นดิตะเกียบก็ได้ ตะเกียบก็พอแล้ว
อ๋อได้
ที่ร้านมีพรสื่อด้วยนะทุกคน
ได้แต่เราไม่เอามา
แต่ไม่ได้เอามา อืม เบคอนต้ม
อืมนี่ฮะอังกัด
เดี๋ยวแม่มันต้องเป็นแถบๆอย่างเงี้ย
ใช่
ตอนแรกแม่มาเสิร์ฟ
อืม
ลงไหมฮะ
เอาลงเลยไหมฮะ
ลงเลยไหมล่ะ
โอเคเชือบอื
โอ้โห
ม
สีมันสวยกว่าเนื้ออื่นนะ
ใช่
สังเกตดูสีมันจะไม่เหมือนเนื้ออื่น
อืม
มันเนี่ยต้มมานานๆมันจะมีแถบเหลือง
ใช่
แต่เนื้ออื่นไม่มีไง
อืม
เนี่ยดูรู้เลยแองกัส
เออ
ไหนมาลองสักคำที่แองกัสเนี่ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นี่นี่นี่อืมใช่ใช่ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นเลย
มันเขาจะแถบเหลือง
อืม ก็นี่เสียด้วย <laughs>
ขาดอลังการ
วางช่างเลย
ไม่เหมือนเนื้อวัวชนิดอื่นที่กิน
อืม
เพราะมันจะแบ่งชัดเจนเลยว่าอันไหนเนื้ออันไหนมัน
ใช่
ส่วนเบคอนจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
อืม
เป็นหมูที่ตัดแต่งมา
ยอดยอดครับ อืม ครับผม
ใครสั่งวะ
ผมเอง
เส้นมันหนึบ
ใช่
หลบไปตรงไหนก็โดนหลบมาตรงนี้มันก็มาทางนี้
เออไปทางนี้ก็ไปทางนู้น
หลบมาทางนี้ มันไม่ลอยขึ้นบนเพราะแอร์มันพัดมาทางนี้
เออ
ไหนขอดูในโทรศัพท์คุณหน่อยดิ มันนับเวลาถอยหลังโอเคตรงเป๊ะเลย มีอะไรรอมาเสิร์ฟอีกฮะ
หมดแล้วฮะไม่ได้สั่งเลยเพิ่มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อยากชิม มันแบบ
มาล่าสายพันธุ์ แต่ว่าพี่ไม่ค่อยหยิบแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่ามันเปลี่ยนเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วไงเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ก็เลยไม่หยิบเลย
ถ้าไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
ก็จำใจหยิบ
อ๋อ
เพราะมันถูกห้าบาทอะไรเงี้ยเอาแต่เนื้อฮะกินไปฮะเดี๋ยวมา
อืม ไม่หรอกพี่
เอาไอติม
ผมเที่ยวผมบ้าง
ไปเลย
โอ้โห
<laughs> หยิบมาสี่รส
โอ้โห
สี่รส หวานอร่อยเลยฮะชิมก่อนเลยได้ไหมเนี่ยสตรอเบอรี่ คิดถึงตอนเด็กๆเลย <laughs> แมกโนเลียนี่มีมานานแล้ววานิลลา อันนี้ choc chip ข้างล่างเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเข้มๆเลยครับ
ของพี่สี่ลูกใช่ไหมครับผม สองถ้วยสี่ลูกอันนี้คือสายไหมกับวานิลลาอันนี้ก็สายไหมเหมือนกันครับแต่เป็นอย่างนี้ครับ คุกกี้ครีม
เดี๋ยวให้ดูหม้อ เหลือไม่เยอะแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปจ่ายเงิน
ใช่นี่คือความหม้อฮะ
เดี๋ยวลองคนให้คุณผู้ชมดูหน่อยดิ
ได้ เอาอันนี้ก่อน
เฮ้ นี่ไอติม
อันนี้ไอติมครับ
อันนี้เหลือสองอัน
ใช่ตัวนี้ แล้วก็อันนี้น้ำต้มยำครับ
ไม่มีอะไรละ
โอ้แต่บอกได้คนเดียวมันคลักเลยเดี๋ยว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  เอ๊ะ
เดี๋ยวเราไปดูช่วงท้ายรายการเลยครับ
ใช่
มาดูว่าโดนเท่าไหร่วันนี้
อือฮึ
ไปครับผมหมดเวลาแล้ว กินแซ่บ
ค่ะ หน้าไปหยิบโทรศัพท์เลยอ่ะ
ต้องใส่เบอร์บัญชีเหรอครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นเลขบัญชีครับตอนนี้
รับแค่เงินโอนอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เอ่อเงินโอนกับเงินสดครับ
อ๋อครับผม
ขออนุญาตนะคะ อันนี้ใบเสร็จนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากครับโอ้ยคนแน่นร้านเลยจ้า
อืม
ไม่มีโต๊ะว่างกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เมื่อกี้นี่นั่งดูอยู่ว่ามันคำนวณยังไงนะฮะเดี๋ยวให้ดูยอดรวมก่อนเลยห้าร้อยเก้าสิบสามบาทสองคนนะ
ใช่
อ่าคือมันคิดอย่างนี้ครับสองคนนะครับคิดจากบุฟเฟ่ผู้ใหญ่สองร้อยสิบเก้าแต่มันรวมเครื่องดื่มไปแล้วอีกสามสิบเก้ารวมไปเลยเป็นสองห้าแปดแล้วเมื่อกี้เรามีเนื้อแองกัสคนละสิบเก้าต้องคิดเป็นสองคนนะบวกเป็นสองคนอันนี้เขาบอกว่าคิดเป็น
แล้ว สี่
service charge แต่ว่าผมคำนวณดูมันคือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าบาทนั่นแหละรวมก็เลยเป็นห้าเก้าสาม คือถ้าไม่มีเนื้อแองกัสเนี่ยเน็ตมันจะสองเจ็ดหกเมื่อกี้มีเนื้อแองกัสคนละสิบเก้ามันก็เลยบวกไปอีกสิบเก้าแล้วมันก็ต้องคำนวณภาษีต่างหากอีกสำหรับมื้อนี้นี่ร้านเขาบอกว่าปิด
เปิดเจ็ดโมงปิดเที่ยงคืน
เที่ยงคืนนะจ๊ะ
ใช่
สาขานี้มันจะมีตลาดอยู่ข้าง
เวลาหลังนัดกลางคืน
ๆตลาดนั่งคืนก็น่าจะต้องเอารถมาไม่ก็เรียกมอไซค์เรียกวินมอไซค์เข้ามาที่ชอบวันนี้ก็คือเนื้อมันหลายแบบมากเมนูเยอะมีเมนูโปรดที่เราประทับใจอย่างสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันร้านเอ็มนะ <laughs> มีลูกชิ้นแซลมอนด้วยแล้วก็มีฟองเต้าหู้ทอดที่ชอบ
ก็มีน้ำจิ้มคล้ายๆหมาล่าด้วย
มีน้ำจิ้มหมาล่าด้วยได้โชว์ถาดยาวถ่ายรูปลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เอาง่ายถึงขั้นโต๊ะข้างๆสะกิดว่าแต่แถวนี้จะยังไง
อยากอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้ทำไง
ใช่
ก็ต้องสั่งเนื้อเยอะๆแค่นั้นแหละ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวก็ได้เองคุณผู้ชมที่ไปลองชาบูบอมบ์สาขาไหนมาก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะครับ Tin in Town อย่าลืม Subscribe ให้เราด้วยนะฮะและที่สำคัญก็คือต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปที่เราจะพาไปกินกันนะครับผมอยากให้เราไปร้านไหนอยากให้ไปกินอาหารแบบไหนอีกก็ คอมเมนต์แนะนำกันมาได้แล้วก็สามารถสนับสนุนเราได้ตามช่องทางต่างๆนะครับยินดีที่จะไปรีวิวให้นะฮะแล้วเราไปเจอกันใหม่กับร้านถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่แถวนี้มันเป็นลานโล่ง
ใช่ส่วนใครขับรถไฟฟ้าสามารถมีที่ชาร์จได้นะฮะ
อ่า
ที่ชาร์จให้ไฟฟ้าให้ด้วยอยู่ข้างหลังเนี่ย
รถยนต์ไฟฟ้า
ใช่
วันนี้รู้สึกว่าจุกมากจุกเป็นพิเศษเลยพอสั่งเนื้อมาแทบจะทุกแบบอะ
ถูก
มีไก่ด้วยวันนี้
ไก่นุ่มไก่หมักงาหมักพริกไทย
กลับแล้วครับผมสวัสดีครับ